จัดไปสิคะ ล้อมวงกินข้าวเว้าพื้นไปพร้อม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
กินข้าวเด้อพี่น้อง
น้องทิวนะแอบไปสีดปาก
ก็มากินโบท็อกมาเหรอ
ป้าลุงเอ๋ย น้องเทนเธอไปทางอีเอื้อย
ก็มันจะบอกว่ามาจานนวล
เออหันหน้ามาพี่
ว่ามาจานนไปเห็น
มันมาเข้าเนี่ย
เออหาแล้ว
แล้วทำจานแล้ว มาเข้าได้
เดี๋ยวสิการเหรอ
แต่ก็แล้วมันเที่ยงห้องแต่เช้าผม มันเงียบมันมาเที่ยง
เฮาขี้คร้าน
ขานเที่ยงกะ
ไม่ทางละเงียบนะ
เรื่องมือกับบุญเจ้าคือเก่า
เอามึงนั่งเบียนมาทางกูประเดี๋ยวนี้
มึงมา
เย็นแค่ไหนกัน เฮาบ่จักเรื่องสิเว้า
เรื่องมาสนะ
เป็นอะไรลูก
เศร้าว่า
เรื่องมาสนะ
ร้อยเอ็ดก็อยากได้ไปอยู่น้ำสารคามก็อยากได้อุบลก็อยากได้อะ
เอาไปอยู่ทุกจังหวัดเลยค่ะ
ผู้ได้หายขาโตมันแพงกว่าคนจะส่งให้ผู้นั้นแหละ
ไปจังหวัดละเดือนไปจังหวัดละเดือนได้เที่ยวทุกจังหวัดเลย
กูอยากมึงบ้านมาอยู่ อยู่เว้ย
ไปหาเมียอยู่ร้อยเอ็ด ไปอยู่กับเมียอยู่สารคาม
อืม
ไปอยู่กับเมียอยู่อุบล
อืม
มันตายเดียวกันเนาะ
เอาหนูยำ
สามเมียสามจังหวัด
พาไปช่วงคือ
ดีเลยจะได้ถ้าตกรถจังหวัดไหนก็ได้อยู่ทุกจังหวัดเลย
อืม
จะได้ไม่ต้องนั่น
ได้อยู่ทุกจังหวัดเนาะพี่นกเนาะ
อืม จะได้มีที่พึ่งเนาะ
ครับ
จังหวัดเลยพอดี
เรียกมานั่งมาแบบถั่วเจียวมา
พูดเขาไม่เอื้อย
เมฆเริ่มมาเหมือนกันนะต้น
หึ
เมฆเริ่มหนาขึ้นมา
กินข้าวอยู่กลางไร่กลางนาพี่น้องกลางป่า กลางดงเฮ็ดละโงกก็ไปออกอยู่ในตลาด เมื่อวานนี่เฮ็ดละโงกอยู่ในตลาดนะ
คือบ่ซื้อมันหนึ่งมัน
มีแต่ดอกจุ่มๆ
บ่แพงหมดละ
ยันถือเฮ็ดละโงกกับพี่ภาษา
เฮ็ดก็ได้ บางเทื่อครับเขาซื้อมากินเบื่อกัน คือว่าแล้วมันเลือกบ่ได้บางเทื่ออยากก็ได้ซื้อ
เจอเฮ็ดละงากแล้วอีกแล้ว
อืม
งูกันแล้วงูขาวแล้วงูเหลืองบอก
งงเรื่องงงข้าวน่ะ
น้อย
นมย่างนะพี่น้อง ของมันเอานมย่าง นมย่างแปลว่าคุณ
ข้าวแข็ง
มึงไปหากินเย็นเด้อ ปากมึงเนาะ มียาแหละเยอะ มาทามันเปล่าเนี่ย
อืม
แก้เปิดแล้วมันพูดนะ
เบิร์ดนะ
แก้ปวดแก้เจ็บ
มันหย่ำปากมัน
อืม
ความชั่วนะ แซ่บแห้งเด้
อืม <coughs> บ่เคยยำปลา
บอกมัน
มันมัก
ยันเสียงบทนะ
มันมักเรียกหรอก พอไปมาเขาหย่ำปากอยู่คอง
เออบ่เคยยำจักเทื่อ
อืม
บ่เคยเอาคือโป๊ะสัก
ห้อยมึงหย่ำ ว่าที่เรียกมึงจะมาซับเจ้าของ
กล้าอยู่ใส่หนู
เราเคย
ป้าเบื่อสิย่างไปกินน้ำป้าโธ่
น้ำฮะ น้ำนี่บ่มีบ่
มีน้ำกิน
กินโลด กินกรุงดำหน้าปูน
เรียบานนี้ก็เอาน้ำแข็งลงมาเด้อ จักสองห่อ ผมจะเอาซื้อมาเลย ทงว่า40,000 8 ทง
ตัวซื้อหาสิพัน
เมื่อวานอยู่
ตัวซื้อชีทง4,000แล้วรุดหายไปเลย
เมื่อวานมันซื้อทงใหญ่
ซื้อสี่
สี่ อ้ายหกกับเป็นสี่ได้จิก็บ่เบิดบ่ ตัวต้มมันคือในตะกอกตะทงน่ะ
สองถุง
กินน้ำแข็งมือละกระสอบบ่พอ
ต้มสองถุง เอาลงมาถุงนึง
รถน้ำแข็งมาน่ะโบกเรื่อยๆ โบกไปลงอยู่เฮือนไว้เด้อ หนู
อืม
ไปลงอยู่เฮือนไว้จะสามสอบ เสียบตู้ไว้มันบ่ได้เปลืองไฟปานใด หมออยู่เฮือนน่ะ หมอไฟหั่นน่ะ
มันบ่ลงมันจะมันโบกบ๊ายบายขึ้น
เบิร์ด
แต่มันเป็นอีหยัง
มาหอดเฮานะ เบิร์ดแล้ว
ก็สิว่าบ่เปลืองนะก็เบิ่งที่ว่างงานนี่ซะ เสีย80กว่าพันหนึ่ง ง่วงเขาใส่จะค้นไฟน่ะ
มันจะดุมคือแพงตายใช่บ่
ห้านค่าย
ว้าย
มันเป็นน้ำหมอเฮาว่ะ
มันจะดุมคือแพงตายแท้
หมอใหญ่หมอน้อยหรือเปล่า
อืม หมออยู่ห้านมันก็ใหญ่เลย
พัดลมน่ะ แอร์ก็บ่เคยเปิดไม่ได้เขาจริงเปิดไม่แต่ใส่พัดลม
ตอนว่างงานจ้างหมอลำน่ะพี่น้อง เฮาคิดว่าเซตมันสิเห็นเฮาแบบนัก ค่าไฟนะ
มันเป็นน้ำหมอ
แล้วเพราะว่า ธรรมดา 80 กว่าพันหนึ่ง เสียน่ะ ยังบ่ได้ฮอด 200,000 จักเทื่อนะ บิลตัวอยู่ในเฮือนสีเขียวน่ะ
มันเป็นกับมันหม้อเก่าบ่ยะ
บิลตัวแอร์นั่น 200,000 ปลาย บัดมันน่ะ 80 กว่าพัน คิดว่าไฟสิค้าง เดือนหน้ามันสิแพง ก็คือเก่า ก็บ่ได้แพง เอาไปลงเลย สามสอบไปเลย อยู่นี่ ลงมาเต็มเลยก็ได้
อันนี้เราซื้อเป็นสอบมา มาตวงใส่นี่ก็ได้น้อยเดียวหนึ่ง
น้อยเดียว
ซื้อเป็นธงมาดี หักค่าธงค่าหยังไปเบิด
คือเก่งนะว่าบ่พากันนั่งเลย กินข้าวอิ่มแล้วก็ลงต่อเนาะ
ยามมื้อเช้าแหละบอกเรียน พวกนั้นก็บ่อยากลุก
อึ้ง อึ้งบักอ้วน
มาติ้งห้องหนูสามสี่เทื่อพุ้น
โอ้
ตื่นแล้ว ยังบ่ลุก ยังงัวเงีย ยังวิ่งอยู่คือจังหวะ
ยังวิ่งแล้วเล่นโทรศัพท์
วิ่ง
บ่ได้ยากกูนะ
อย่าไปเล่นอีกเด้อ อาสิบอก ตื่นเช้ามาแล้วก็ลุกก็คือลุกเลย อย่าไปเล่นนะ มันเคยโต
วิ่ง ลุกมาแล้วก็วิ่ง
อันนี้เราตื่นตั้งแต่ตี 5 หังนะ นอนกดโทรศัพท์เขาว่า เคยโต เฝ้าลูกเฝ้ายังมีเวียกก็ไปโลด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
มันมีผัวขึ้นมาเนาะ มันสิยาก
มันมีครอบครัวหั้นนะ มันสิยาก
ผัวเขา ผัวก็ได้
หลานสาวกับผัวกับผัวเขา พี่น้องเอ้ย มีแต่ผัวเขา
มื้อแลงนางว่าสิมา โอ้ย มาซอยดำนาจะไป
ไม่ได้ มันก็คาดมาถืกนะฮะนะ แล้วมันก็สิล่มเบิด มาดำคือทางพี่ก่อน มันพอแล้วนี่ เมื่อไหร่จะจูบใหม่ก็ได้ อยากจูบขึ้นไปให้มันเบิดนะ แล้วก็ดำลงไปฮะ
คือเมื่อจะมาสืบแม่แคทกันไหม เราบ่ง่วงมากยัง
แม่นบ่ปีก่อน เฮาดำไปจนฮอดกลาง
อีหยังบ่อนใด
เออ เอามาดำอยู่นอกพี่
พลาดอยู่
น่ะเที่ยงเดียวป้าแม่เจ้ามันแข็ง
เออมันเห็นหมวกนี่เนาะ กูยังไม่ทันบอกมันนะ
ไปลงสระกับหมูดิ
โอ้ยดำใส่กันเลยกูจะบอก
อืม
ว่าใช่บ่อ้วนกินขนมมื้อเช้านี่ค่ะใบมันก็บ่เห็นซ้ำมันจะตื่นบ่
แต่เก้าเช้าติงก็ขึ้นไปปลุกน้องปะนอน
มื้อเช้านี่ประเทศบ่อยู่ไปตลาดบ่มีผู้อยู่ห้าง
บอกว่าแต่เก่าเช้าติงขึ้นไปปลุกได้
เอาแล้ว
มึงสิถ่ายเขาปลุกให้ยาว
ถึงเวลาก็ลุก
จีโน่ก็พอแล้วเด้อมาเศร้าจีโน่เด้อ
เอ้าตื่นมาเฮ็ดนู่นนี่นั่นยังบ่มีไผลงมาอยู่
อืม
มันบอกแล้วว่าชิ้นกับคนของมาผู้เดียวน่ะ
อ้าว
ฮะ
ใส่ซาเล้ง ตื่นมาคนซอยนะใส่กระติกเมียน
ยิบลายเลยหนู
แล้วขับรถเอากระน้ำลงมาแล้วเอา
บ่แม่นกินน้ำต้มลายบ่เมื่อคืนน่ะ
ท้องจอก
จิโน่น่ะ
ในตู้เย็นน่ะไปเอาลงมา
เขากินสองจอกสามจอกนี่แหละ
บ่ได้เข้าห้านี่เนาะ
อุ้ยเช้าเด้อกินน้ำต้มสู่แดด
อ้าวอย่าไปกินกลางคืนน่ะไอ้เอื้อย กินกลางเว้นมันสู่แดดมันยังบ่เมื่อย
อุ้ยเช้าได้
โอ้ยเมื่อยไวตายกินน้ำต้มแล้วบ่เมื่อย
ไก่เตะมันเช้า
กินตากแดดให้ก็เมื่อย
กลางคืนสู้ไปกินนั่นแหละจะว่ายามมื้อเช้าสู้บ่อยากตื่นกูสิบอกให้ อาอดแนวนั้นนั่นแหละอย่างกิน
เดี๋ยวไปหาหมออยู่
ปิดเลยบ่ เอ้าขาคือบ่เที่ยงซะ
แจ่วก็แม่นสามแจ่ว
บ่
พอแล้วหนู
กินนั่น
โอเคครับพี่น้องขอบคุณค่ะ
บ่ท้องดำเทือมันก็บ่เป็นหยัง
แซ่บ